สวัสดีปีใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสอง และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Blox Fruits อัปเดต สิบเจ็ด ซึ่งบอกเลยว่าของใหม่มาเพียบ แต่ถ้าจะให้พูดตรงนี้ก็คงอีกยาว เอาเป็นว่าไปดูคลิปกันเลยเปิดคลิปมา คุณสังเกตเห็นอะไรบางอย่างไหม ใช่ อัปเดต สิบเจ็ด โว้หน้าปกเกมมันโคตรเท่ ซึ่งไม่รู้ว่ามีใครคิดว่าผมหรือเปล่าดูตรงหน้าปกหน้าตามันเหมือนพีเสดอร์เวอร์ชันผมสั้นเลยอะพักแล้วก็พีเสดอร์ไปแล้วก็เข้าเกมกันเลยดีกว่า เมื่อเข้ามาถึงนะถึงจะสงสัยเอามาโลกสองได้ไงก็เถอะแต่ก็ต้องช่างเรื่องนั้นไปเพราะว่าอัปเดตใหม่เราก็เดาได้ว่าต้องมีผลใหม่แน่ๆผมจึงรีบเดินไปหาไอ้หนูขายผลทันที ซึ่งด้วยความที่เราก็เดาออกอีกตามเคย ว่าผลใหม่นั้นมันต้องอยู่ล่างๆผมจึงกิ้งเมาไปล่างสุดทันที แล้วก็โว้ ไม่ต้องบอกผมก็รู้ว่าผลอะไร ผลบิ๊กมัมโว้ ผมไม่เห็นจะมีใคร spoil มาเลยว่าผลนี้จะเข้าอ่ะ แต่ยังก่อน เพราะว่าเอาจริงๆผมก็ไม่ได้ชอบผลบิ๊กมัมขนาดนั้น เดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยซื้อละกัน แต่ต่อให้อยู่โลกสองต่อไปคงไม่มีอะไรให้ดูผมจะกลับไปที่โลกสามดีกว่า เมื่อเข้ามาถึงผมก็สังเกตได้ว่าไอ้เลเวลของเรามันไม่เขียนว่า max แล้ว ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกได้ชัดว่ามันต้องมีเกาะใหม่แน่ๆผมจึงไปหยิบค้อนแซงออกมาเตรียมบินสำรวจเดินบินออกมาหาซ้ายหาขวามองไปคำถามแรกที่เกิดขึ้นมาในใจก็คือเกาะใหม่มันคืออันไหนฟะให้ความว่าจางๆแล้วใครมันจะไปรู้ว่ารักหรือเปล่า แต่เดี๋ยวผมจะบินทำไม ในเมื่อผมมีนี่ ประตูไปไหนก็ได้เปิดประตูออกมาพร้อมความสายตาหาชื่อที่เราไม่รู้จัก แล้วก็นี่ไง พี่นัทแลนด์ ก็โทษทีครับครับแต่เอาจริงๆผมนึกไม่ออกเลยว่าเกาะมันจะหน้าตาเป็นยังไงอ่ะเพราะว่าถ้าแปลเป็นไทยแล้วมันไม่ชื่อว่าเกาะถั่วอืมแต่ช่างไปเดี๋ยวไปถึงก็รู้เองแหละนะแต่มาถึงก็ตามชื่อเกาะที่เขียนไว้ แม่มถั่วจริงๆผมไม่ได้ถั่วในเกาะเพียบเลยอ่ะแล้วด้วยความตื่นตาตื่นใจผมจึงเดินสำรวจเกาะนิดหน่อย ซึ่งเอาจริงๆใช้เวลาไม่นานก็ได้สำรวจจนทั่วแล้ว แต่เมื่อเดินไปเดินมาผมก็สังเกตเห็นโว้แล้วมาเกาะบิ๊กมัมไม่ใช่เหรอผมจะรีบกระโจนตัวเข้าไปสำรวจเกาะบิ๊กมัมทันทีเดินสำรวจตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นนิดหน่อย เฮ้ยแต่ผมเดาว่าตรงนี้จะเป็นห้องบอสแน่ๆซึ่งเนื่องจากจิ๊กซอว์หลายชิ้นที่มันปรากฏมาให้เราเห็น ไม่ว่าจะเป็นผลบิ๊กมัมหรือว่าเกาะบิ๊กมัมที่มาใหม่ ซึ่งมันก็เดาไม่ยากว่าบอสตัวนี้ต้องเป็นบอสบิ๊กมัมแน่ๆอืมแต่คนใช้ผลพาเยอะจังเลยแฮะนี่ก็ผลพากูก็ผลพาแล้วด้วยความที่เราก็ไม่อยากซ้ำใครบวกกันเนี่ยนะเขาก็อัปเดตเกี่ยวกับบิ๊กมัมมาเพียบซึ่งเราเมื่อกี้ในใจว่าเขาต้องจัดผลบิ๊กมัมสักหน่อยแล้วล่ะจึงมาชักชาลิปเปอร์กูกันทันทีพร้อมเข้าร้านประจำของเรา Crystal shop แล้วก็เอาเงินจึงไปแลกเป็นเงินแต่เดี๋ยวใจเย็นไอ้น้องผลใหม่มาเราเช็คราคากันก่อน ซึ่งก็อู้ ราคาแรงใช้ได้ แต่ก็น่าเพื่อความไม่ซ้ำใครของเราผมจึงรีบเอาเงินจึงไปแลกเป็นเงินปลอมทันที ก็ข้อมูลอะไรเสร็จสับแล้วก็จึงเขาให้ลอยเอาไปฮาฟแล้วเมื่อตัดภาพมาอีกที โอเค เรียบร้อย เราจึงไปชักช้าเข้าเกมกันเลยดีกว่า เมื่อเข้ามาถึงแวะเข้าไปชมนางนิดหน่อยนี่ไง แต่ก็น่าเสียใจให้นาคงถูกปล่อยให้นอนแน่นิ่งเอาไว้ก่อนเพราะว่าเรายังต้องเดินทางกันอีกไกลเปิดประตูว่าว่าไปที่เกาะกลางพอเมื่อมาถึงก็เจอฉาก love scene กำลังแผนสอนรักใส่กันอยู่แต่ชายโสดอย่างเราเห็นเราจะยอมไม่ได้ผมจึงเสนอหน้าเข้าไปขัดขวางความรักแม่มเลยแต่เฮ้ทำไมลุงหนวดแกดูเด็กลงแถมยังแต่งตัวเบื่อซานต้าอีกด้วยผมจึงเอาไปทักทายแกแต่ก็เฮ้แกไม่ใช่ลุงหนวดนี่นะเอาจริงก็รู้อยู่แล้วนั่นแหละครับแต่ก็เอาหน้าคุณวงการบันเทิงก็อย่างเงี้ยซึ่งดูจากท่าแล้วไอ้หน้าหวานนี่คงจะเป็น เอ็น พี ซี แรกของตัวใหม่แน่ๆคุณจำที่ผมเคยบอกได้ไหมว่าผมจะได้เรือซานต้าคลอสอ่ะใช่แต่ตอนนั้นผมมาไม่ทันแต่ตอนนี้ดูดิสิมาลองกลับมาขายแล้วโว้พูดตามตรงครับว่าผมก็คงไม่ผ่านแน่ๆส่วนวิธีการหา candy นั้นจากประสบการณ์การเล่นมามากมายก็คงไม่ใช่วิธีอื่นนอกจากการตีบอทนั่นแหละซึ่งก็ไม่ชักช้ารีบกลับโลกสามยังไม่รีรอและเมื่อกลับมาถึงก็หยิบน้องใหม่ของเราออกมาทันทีซึ่งตามธรรมเนียมน้องใหม่ก็ต้องมีการโชว์ของกันหน่อยเมื่อกด skill แรกไปยังไม่ทันปล่อยก็มีเมฆและสายฟ้าออกมาล้อมตัวเราทันทีโว้เฮียผมก็ว่าไม่อะไรกับผลนี้แล้วนะแต่ไอ้เมฆยิ้มแฉ่งกับไอ้ตูนหมึกนี่มันโคตรโดนใจผมซึ่งเมื่อกด skill แรกไปก็เอิมมันทำอะไรวะมันเป็นเหมือนการพุ่งออกไปข้างหน้าแล้วก็ปล่อยเหมือนลูกกลมๆอะไรสักอย่างมาดูดอ่ะซึ่งก็ไม่รู้อ่ะแต่มันก็เท่ไม่หยอกเลยเอาเป็นว่าช่างมันละกันครับเดี๋ยวใช้ใช้ไปก็รู้เองแหละนะแล้วจากนั้นก็เดินเรือไปที่เกาะถั่วพอเซสเปล่านิดหน่อยพอครั้งนี้อัปเดตใหม่ผมจะไม่ยอมโง่อีกแล้วผมจะรีบเช็ค quest ก่อนเลยฮ่าฮ่าพวกเรา quest ที่สองได้แกไม่ได้แอบฉันหรอกผมเรา quest กับลุงกันนำพอปฏิบัติการการฟาร์มจึงได้เริ่มเมื่อฟาร์มไปไหนสักพักอยู่ดีๆก็มีต้นไม้หน้าตาแปลกๆงอกออกมาเฉยแล้วต่อมาอีกไม่นานก็งอกออกมาเพิ่มอีกแล้วแล้วผมก็สังเกตได้ว่าตรงข้างที่มีพื้นหน้าตาแปลกๆงอกออกมาไอ้หลอดวิญญาณหน้าขวาของเรานั้นมันจะหายไป และเมื่อผมใช้ skill แรกโดนศัตรูหลอดวิญญาณมันก็จะขึ้นมา ซึ่งก็อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วก็ skill แรกนั้นเป็นการดูดวิญญาณของศัตรูเข้ามาเพื่อใช้ในการสร้างต้นไม้หน้าตาแปลกๆโอ้ของโคตรดีซึ่งตอนแรกที่ผมบอกผมไม่สนใจผมเว้นนี่ขอถอนคำพูดครับเพราะว่าตอนนี้ผมโคตรสนใจมันเลยซึ่งในระหว่างที่ไฟผมมันกำลังลุกโชนอยู่ดีๆก็มีไอ้หนูจากที่ไหนไม่รู้เอาไฟมาดับไฟของผมเฉยซึ่งผมคิดในใจว่าต้องฟังที่นี่ไม่ได้แล้วแน่ๆจึงตัดสินใจย้ายไปเซิร์ฟวีที่เพื่อได้เกมเปิดทิ้งไว้ดีกว่าและปฏิบัติการการฟาร์มก็ได้ดำเนินการต่อแต่ในระหว่างฟาร์มผมก็เริ่มเอะใจแปลกๆว่าทำไม skill มันเบาจังหวะซึ่งก็เปิด stat ดูนะก็ชัดเลยผมลืมอัพ stat อีกแล้วผมจะต้องรีบขับเรือไปหาลุงหนวดเพื่อที่จะรี stat ทันทีแต่เดี๋ยวนะเฮียแกยังอยู่เหรออืมไม่ร้องก็ไม่รู้เลยนะแต่ว่ามาถึงนะปรากฏว่าเฮียแกยังอยู่แต่ว่าพอเราไปคุยกับเฮียแกเฮียแกไม่มี stat ให้เรารีเฉยแล้วผมก็นึกออกว่าอัปเดตใหม่มันก็ต้องมีโค้ดใหม่แน่ๆผมจึงลองเปิด YouTube ดูโค้ดใหม่มันมีก็จริงแหละแต่มันไม่มีโค้ดรี stat ผมจึงตัดสินใจใช้ Robux ในการรีก็ได้ฟะแต่ใครจะไปคิดครับว่าคนเรามันจะซวยได้ขนาดนี้ผมมี Robux ไม่พอ จึงต้องใช้เวลาทบทวนเองอยู่สักพักเลยว่าจะเติม Robux ดีหรือเปล่า แต่คลิปนี้ผมก็เสียเงินซื้อผมไปแล้วด้วยสิ ก็ไม่อยากเสียเงินซ้ำเป็นครั้งที่สองผมใช้เวลาในการตัดสินใจต่ออีกหน่อย แล้วผมจึงนึกขึ้นได้ ว่าผมลืมวิธีนี้ไปได้ยังไง บางคนก็อาจจะจำได้แต่บางคนก็อาจจะลืมแล้วเหมือนผม เดี๋ยวผมจะบอกว่าการค้าเผื่อใครลืมแล้ว ก็คือการไป stat ที่บาร์ไงผมจะได้ขับเรือไปที่เกาะเต่าพร้อมเดินไปที่แมนชั่นหรูใจกลางเมืองทันที แต่เฮ้ยนี่มันคืออะไรเนี่ย โย่นุ่มหน้าหวานมาอยู่ตรงนี้นี่เองผมเดินเข้าไปในแมนชั่นพร้อมจะหยิบเครื่องรางของขลังออกมา แต่สายตาอันแรกๆครับผมก็สังเกตไปเห็น เอ็น พี ซี หน้าตาแปลกๆผมจึงเดินเข้าไปทักทายดูปรากฏว่าเป็นเหมือนเอา fragment มาแลกแค่นี้อะไรมานั้นน่ะ โอ้ก็ดีก็ดี แต่ว่าคงต้องเอาไว้ก่อน เราก็เดินไปหยิบเครื่องรางของขลังออกมา เพราะว่าไปที่เกาะกลางแล้วก็ไปหาไอ้นักวิทยาศาสตร์บ้องตื่น ผมเลื่อนดูว่าจะไปลงดันไหนอะไรยังไง แต่มันก็ไปเออกับสิ่งหนึ่งที่มันสะดุดตาผมเข้าให้ มันคือดันผลทรายโว้ผลตื่นอันใหม่เหรอ น่าสนใจ น่าสนใจสักวันหนึ่งเราคงต้องได้พบกันแน่ๆซึ่งสุดท้ายเราจะวิธีที่ต่อมากมายสุดท้ายก็เลือกดันความมืดอยู่ดี ก็ดันนี้มันง่ายอ่ะน่าก็เรื่องความรักนั่นแหละใครเราจะเลือกใครสักคนก็ต้องเลือกคนที่เราคุยด้วยแล้วเราสบายใจที่สุด ซึ่งตอนนั้นก็คงไม่ต้องตัดให้ดูแล้วล่ะมั้งมันแค่การลงดันเฉยๆ เอาว่าตัดภาพมากันเลยดีกว่า แล้วก็มับเขาให้เอา stat ไปตามที่ต้องการแล้วจากนั้นก็ได้เวลากลับไปฟาร์มต่อ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าไอ้มันสายฟ้านี่มันฟาร์มยากจังเลยแฮะ เปลี่ยนสักหน่อยดีกว่า ผมจะยืนเลือกว่าจะเอาคนไหนดี แต่ก็ <laughs> เดี๋ยวนะ อารมณ์มันเหมือนตอนผมยืนเลือกแบบนั้นเลยอะแบบเออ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 นั่นแหละ ผมรู้ว่าบางคนรู้ว่ามันคืออะไรไอการยืนเลือกแบบนี้อะเอาจริงผมก็อยากบอกนะ แต่บอกในนี้คงไม่ได้ เอาเป็นว่าคนที่รู้รบกวนบอกคนที่ไม่รู้ทีครับ ผมยืนเลือกอยู่สักพักแต่ก็ปรากฏว่าไม่มีนางคนไหนถูกใจเราสักคนเราก็ดึงนางอีกคนหนึ่งได้ นี่ไง หมัดมังกร วี สอง แล้วหลังจากนั้นปฏิบัติการการฟาร์มก็ได้เริ่มสักที แบบสักทีจริงๆอ่ะ แต่ตอนนี้เราก็ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเข้าสู่ช่วง MIUMA ชาวสวน เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวพืชพันธุ์หน้าตาแปลกๆกัน และดอกไม้สีเหลืองที่มันกำลังโยกย้ายส่ายหัวอยู่ที่คุณกำลังเห็น ไอ้ดูนี่สามารถฮิวให้คุณได้ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ไหน และไอ้ดอกไม้หน้าตาหวานแหววนี่ถึงจะดูหวานแหววแต่นางไม่ธรรมดาเลย ความสามารถของนางนั่นคือการปล่อยหินมาเพื่อป้องกันตัวส่วนไอ้ต้นไม้ผีสิงหน้าตาน่ากลัวนี่ ความสามารถของมันคือการปล่อยเถาวัลย์มาเพื่อลัดศัตรูและก็ขอปิดช่วง MIUMA ชาวสวน และเมื่อฟาร์มได้ใหม่นะก็ปลดล็อก skill ใหม่ skill ใหม่เป็นการเรียกเมฆสีทอง <coughs> เมฆสายฟ้าครับโทษทีเพราะในช่วงนี้ติดดราก้อนบอลไปหน่อยมันเป็นการขี่เมฆสายฟ้า ซึ่งความเร็วนั้นก็ไม่ต้องคาดหวัง แม่งโคตรช้าเลยและตอนนั้นปฏิบัติการการฟาร์มได้ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งปลดล็อก skill ใหม่ skill ใหม่เราเป็นการใช้พระอาทิตย์ที่มีแสงในการปล่อยไฟออกมา ซึ่งก็โว้โคตรเท่ของโคตรดี ผมจะอยากรู้แล้วว่า skill ต่อๆไปมันจะเป็นยังไงโดยเฉพาะ skill สุดท้ายเนี่ยเพราะว่ามันต้องเท่มากแน่ๆแล้วก็ตามภาพมาอีกทีตอนได้ skill ใหม่ซึ่งจากการสันนิษฐานของผม skill ที่แล้วเป็นการใช้พระอาทิตย์จิ้มแฉ่งซึ่ง skill นี้มันต้องเป็นการใช้เมฆสายฟ้าแน่ๆซึ่งมันก็เป็นจริงๆมันเป็นการใช้เมฆสายฟ้าในการปล่อยสายฟ้าลงมารัวๆมันก็แล้วใช้ได้อยู่นะแต่ผมชอบเป็น skill พระอาทิตย์มากกว่าและเมื่อให้การฟาร์มของเรานั้นคุ้มค่าที่สุดจึงว่าไปทำให้หัวกวนสักหน่อยว่าจะฟาร์มตรงนี้ได้ตอนเวลเท่าไหร่มันก็ตามผมมาว่าผมมาฟาร์มตรงนี้ได้ตอนเวล สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็เห็นว่าเวลตัวเองมันก็ไกลแล้วนี่หว่าบวกกับกำลังเบื่อจุดฟาร์มเก่าอยู่พอดีทำให้ปฏิบัติการการฟาร์มแบบไม่พักจึงได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมผลเกิดแล้วผมไม่ไปหาคำตอบก็สั้นๆง่ายๆขี้เกียจนะ หาไปมันก็ได้แต่ผลเกลือๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตได้ว่าผลเวทนี้มันก็ไม่ใช่ผลโลเกียนี่หว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมเก่งขึ้นหรือเปล่าผมฟาร์มแบบแทบไม่ตายเลยโว้ตอนแรกผมคิดในใจแล้วครับว่าผมต้องเก่งขึ้นแน่ๆแต่พอเรามาคิดดูอีกทีปรากฏว่าไอ้ผลเวทนี่ยังมีหิวเลือดนี่หว่าจะไม่ตายก็ไม่แปลกและตอนนี้ฟาร์มอีกไม่นานก็ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนเกาะใหม่สักทีผมขี่เมฆสีดำไปที่เกาะบิ๊กมัมแต่เดี๋ยวนะไม่รู้ใช้ไอ้เมฆสีดำนี่หนักเกินไปหรือเปล่าตัวมันสีจะกลายเป็นสีขาวเลยซะสเปล่าพอแม่ดูนี่นะบอสมันเกิดหรือยังดูท่าจะยังแฮะจึงเวลาคุยกับไอ้หัวกลวยและปฏิบัติการการฟาร์มจึงได้เริ่มซึ่งคู่ต่อสู้ในครั้งนี้ของเราหน้าตามันนั้นเหมือนตุ๊กตาที่อยู่ในสวนเลยและตอนจากนั้นว่าเจ้าบักอะไรเริ่มต้นขึ้นฟาร์มแล้วคุยกับไอ้หัวกลวยแล้วก็ฟาร์มจนกระทั่งเกาะอูเห็นชื่ออะไรนั่นไหมแล้วเมื่อเห็นแล้วจะมาชักช้ารีบพุ่งขึ้นไปทันทีแล้วมันก็คือบอสบิ๊กมัมอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดถึงหน้าอาจจะดูแต่งหน้าเยอะเกินไปหน่อยแต่นี่แหละใช่เลยซึ่งก็พอจะเดาได้ว่าของที่ drop ก็คือดาบในมือมันนั่นแหละแต่ก็คงไม่ได้ drop ได้ง่ายๆใช่และตอนนั้นสงครามระหว่างผมกับหนึ่งในสี่จักรพรรดิจึงได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งคู่ต่อสู้คนนี้บอกเลยว่าตึงมือไม่ใช่เล่นแม่เล่นผมสวิญญาณหมดเลยแถมยังเอาผมซะเกือบแตกการต่อสู้นั้นค่อนข้างสูสีแต่ในความที่ผมก็ไม่ได้กักกักเกลือแบบเมื่อก่อนแล้วถึงจะใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่ๆแต่สุดท้ายผมก็ฆ่ามันได้แต่มันก็ไม่เห็นจะ drop อะไรเลยเออถึงจะฆ่าได้แต่ดูเกลือก็จบครับโอ้แต่ mastery ที่ได้มาก็ไม่ใช่น้อยๆอ่าก็ย้อนๆได้อยู่และตอนจากนั้นวงจรอุบายแห่งการฟาร์มจึงได้กลับเริ่มต้นอีกครั้งซึ่งตอนจากนั้นอีกไม่นานผมก็ปลดล็อก skill สุดท้ายสักที แล้วก็ skill สุดท้ายเอาจริงแค่ชื่อนั้นก็ดูยิ่งใหญ่แล้วชื่อ skill มันไม่ชื่อว่า End of Time ซึ่งจะให้แปลเป็นไทยแบบหลอมันก็แปลว่าหมดเวลาแล้วล่ะซึ่งก็เหมือนมาแล้วเดินเวลาใช้ท่าไม้ตายเลยอะแล้วจะให้ดูแค่ชื่อคงไม่ได้จึงลองกดใช้ skill สักหน่อยมันเป็นการใช้ท่าไม้ตายประสานรวมพาทีมจิมแชงกับไอเมฆตูนหมึกยิงเลเซอร์สองอันพร้อมกันออกไปแล้วก็บึ้ม โว้ โคตรเท่ ของโคตรดีโว้ ตัวเฉพาะไอตอนที่มันระเบิดรถมีสเก็ตเนี่ยโคตรยิ่งใหญ่เลยโว้ ผมไม่คิดว่ามันจะเท่ขนาดนี้นะเนี่ยโว้ ผมรู้ว่าผมพูดโว้หลายครั้งแล้วแต่ผมสามารถดู skill นี้ได้ทั้งวันเลยนะพูดจริงมันดูแบบทำลายล้างโคตรอ่ะซึ่งผมโคตรชอบที่แรกผมก็เฉยๆกับไอ้ผลเวรนี่นะแต่ไปมาผมโคตรชอบมันเลยมันก็เหมือนความรักนั่นแหละครับตอนแรกเธอบอกเธอไม่ได้อะไรกับไอ้หมอนั่นแต่สุดท้ายก็ไม่คบกันอยู่ดีอ่ะแล้วไหนก็มีของเท่อยู่ในมือแล้วบวกไอ้เราก็เป็นเด็กขี้อวดจึงเอาไปอวดมือใหม่สักหน่อยดีกว่าผมเลยไปขี่เมฆสีดำบินไปที่เกาะกลางทันทีผมก็ยืนแอคผลปีศาจใส่ไอ้หนูนี่สักหน่อยไอ้หนูนี่ก็ดูนะฮะจะตกตะลึงใหญ่แล้วด้วยความใจดีผมจะให้ดอกไม้เป็นของขวัญแต่ไอ้หนูนี่มันก็ไม่รับดอกไม้ที่ผมอุตส่าห์ให้ด้วยใจเฉยแล้วด้วยความโกรธที่เราอุตส่าห์ให้ดอกไม้แล้วมันไม่รับผมจึงจัดการสั่งสอนมันสักหน่อยเออเอออย่าหาผมใจร้ายนะเขาไม่รับดอกไม้ของผมเองอะแล้วตอนนั้นเขาก็เอาไปอวดคนนู้นคนนี้คนนั้นไปเรื่อยจนพอใจเลิกคิดในใจว่าเฮ้ยอยากให้ผลเวรนี่ไปลง PVP บ้างแต่ดูจากลักษณะแล้วก็เอิม เพราะว่ามันต้อง PVP ไม่โหดแน่ๆมาแต่ไม่ลองก็ไม่รู้ซึ่งก็ต้องมีการเก็บกักวิญญาณกันก่อนซึ่งแน่นอนครับก่อนจะ PVP แสงสีมันแสบตาก็ต้องมีการใส่แว่น Ophtus กันหน่อยเพราะว่าเขามีเลเลน่าเอ็กเอมเบอร์ที่สามารถกรองแสงสีฟ้าได้เป็นอย่างดีและยังมีความอดทนสูงมากมองกระสายบูอย่างเราและตอนนั้นผมก็รีบมุ่งหน้าเข้าหาสงครามทันทีแล้วมาหนึ่งผมจึงเริ่มด้วยการปลูกต้นไม้เพื่อให้ผู้คนนั้นสงบนิ่งและก็อู้เอาจริงผมไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าจะมีต้นไม้เกิดอ่ะและประเด็นก็คือต้นไม้มัน stun แบบล็อกตัวด้วยแล้วไม่ใช่ล็อกธรรมดามันล็อกนานโคตรโว้แล้วมันทำให้เรา combo ได้เยอะเลยอ่ะของโคตรดีเดี๋ยวนะผมไม่คิดว่ามันจะ PVP ดีนะเนี่ยโว้ มัน PVP ดีเลยนะเนี่ยมามามาเดี๋ยวมาดูการต่อสู้มันๆกันดีกว่าครับตอนนี้ผมเจอกับไอ้หนูที่ใช้ผลสั่นซึ่งบอกตามตรงว่าผลบิ๊กมัมเวนี่มันโคตรโกงเพราะไอ้ดอกไม้นะมันหิวแล้วโคตรไกลมันก็หิวดีด้วยแล้วโดยเฉพาะครับยิงไอ้ต้นไม้เวนี่เนี่ยมันล็อกได้โคตรโหดแต่เสียอย่างเดียวที่เราเลือกวางตัวใหม่ได้เพราะผมเจอผลนี้เข้ากับผมแล้วล่ะใช่ไอ้ผลเวรเนี่ยแหละของโคตรดี และตอนนั้นก็มีไอ้หนูจากที่ไหนไม่รู้เข้ามาทักทายผมโซโล่คิดในใจว่าเขาต้องจำเราได้แน่ๆผมจึงแกล้งพิมพ์ว่าหายไปแต่ไอ้หนูนี่ก็ดันรู้ทันเออเออเอาเอาแล้วไงยังไงดีวะจึงพิมพ์ hello ไปอีกสักรอบแต่ในระหว่างที่เราก็คิดว่าจะเอายังไงต่อดีไอ้ดูพอสั้นก็กลับมาเปิดเราเฉยซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้โอกาสเปลี่ยนเรื่องคุยแต่ด้วยศักดิ์ศรีที่มีคนมาเปิดเราก็ยอมไม่ได้อยู่แล้วจึงเอามาพอให้แต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันสองหนึ่งนี่วะเอิมเอาว่าผมขอโทษแล้วกันครับพอดีไม่ได้สังเกตและตอนนี้ไอ้ดูนี่ก็แอบผมมาแล้วก็บอกว่าอยากเป็นเพื่อนกับผมเสื้อเราที่ไหนก็โกหกไม่เนียนแล้วว่าก็เป็นคนไม่ได้ยิงกระโสอะไรจึงรับเพื่อนไอ้หนูนี่ไปและตอนนั้นไอ้พอศักดิ์ก็กลับมาอีกครั้งแต่การสองหนึ่งไม่ใช่ทางเราเขาจึงปล่อยให้ไอ้หนูนี่สู้ไปผมกลับไปโลกสามดีกว่าและตอนนั้นปฏิบัติการการฟาร์มก็ได้เริ่มต้นขึ้นและในที่สุดก็ฟาร์มมาถึงเวล สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สักทีและนั่นก็เป็นทั้งหมดใน 24 ชั่วโมงในบล็อกฟุต อี พี ที่สามสิบเก้าเฮ้ยใกล้ถึงครึ่งทางร้อย อี พี ของเราแล้วแฮะ อี พี หน้าก็สี่สิบแล้วเอาว่าคลิปนี้ผมขอสี่ร้อยไลค์ละกันซึ่งในตอนนี้เราก็มีผลบิ๊กมัมทั้งทีผมบอกเลยว่าคลิปหน้าผมจะเอาดาบมิวมาให้ได้เจอกันคลิปหน้าครับบาย